เรามาอยู่กับเกม Ready or Not นะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทบาทเป็นหน่วย SWAT นะฮะที่ไปทำภารกิจนะครับผมที่ได้รับมอบหมายนะฮะแต่ละภารกิจเนี่ยที่เราได้รับมอบหมายเนี่ยความยากง่ายก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมแล้วแต่ความยากที่เราเลือกนะฮะยิ่งความยากสูงความท้าทายก็ยิ่งสูงเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นว่าภารกิจนี้ให้เราไปช่วยตัวประกัน แล้วก็จัดการกับผู้ก่อการร้ายนะครับผมหรือภารกิจนี้ให้ปราบผู้ก่อการร้ายให้หมด หรือภารกิจนี้ให้ไปกู้ระเบิดก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่เกมนี้เนี่ยจุดเด่นเลยคือความสมจริงนะฮะทั้งเรื่องของกราฟิกเสียงปืน ยุทธวิธีในการเข้าโจมตีนะครับผม น่าสนใจใช่ไหมล่ะแหมเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวไปรอกันในเกมดีกว่านะครับผมดูซิว่าวันนี้นั้นผมจะเอาอะไรมาให้ชมนะครับผมแล้วก็ขอกำลังใจในการทำภารกิจด้วยนะฮะโอเคไปกันเลย เอาแล้วครับผมมา เช็คอุปกรณ์ครับผม
Suspects have a foothold in this area and they're refusing to cooperate.
กด R ค้างในการ เช็คจำนวนกระสุน
Entry team,
นะฮะ
you are cleared to proceed with the mission.
เช็คให้พร้อมนะครับเช็คอุปกรณ์มีแฟลช
Roger, coming to you.
มีระเบิดแปะกำแพงแปะประตูนะครับผมแล้วก็มีกล้องนะมีเลือกกันนะฮะนี่ เอาไว้ใช้ส่องใต้ประตูแบบนี้นะฮะแต่อันนี้ว่าบางประตูบางบานเนี่ยมันจะไม่มีช่องว่างให้เราเอากล้องส่องเข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ส่องไม่ได้เนาะ เราสั่งเพื่อ standby ครับผม เราเป็นหัวหน้าทีมนะถ้าเกิดเราเล่นโซโล่เนี่ย
Cover this area. Copy.
เราสั่งครับสั่ง AI ให้ไป standby ไว้ฮะ ทีนี้เราก็สามารถสั่งการได้นะครับผมว่าจะให้
Open and unlock.
bot ทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะสั่งให้เปิดประตูแล้วก็เคลียร์พื้นที่
Open the door. Clear it.
All right, roger that.
แต่ถ้าเล่นโซโล่เนี่ยไม่เล่นโซโล่สิเล่น co-op เนี่ยเราต้องบริหารจัดการกันเองนะฮะ ไปสิฟ้า
Open clear.
ไป
All right, roger that.
แล้วไม่ไปสักทีเอ้าโอ้โหเกลียดระบบ AI แล้วจะบังกันทำไมเนี่ยฮะโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ผมไปฝั่งนี้ก็ได้ครับ <laughs> ยืนบังประตูอยู่นั่นแหละโอ้โห AI แต่นี้ว่ามาคนเดียวเนี่ยมันก็จะเสี่ยงนะฮะเราก็ต้องคอยระวังนิดนึง เราสั่ง AI เข้ามาตรงนี้ฮะเดินเข้ามา
Move over there.
Need to get into position.
อันนี้เราก็คอยหา cover ไว้ก่อนนะครับผม เปิดไฟหน่อยนะฮะดูซิว่ามีผู้ก่อการร้ายหรือเปล่านะครับผม เพื่อนมาไม่เจอเอ้ยมีนะฮะไกลๆครับผม ยิงฮะ สั่งเพื่อไปตรงนู้นครับ
Move over there.
Need to get into position.
เดี๋ยวเราเคลียร์โซนนี้ก่อนนะฮะ เช็คครับผมว่าข้างในมีไหมฮะระวัง ต้องระวังนิดนึงนะฮะ
Drop your weapon!
มีเสียงวอลมานะฮะว่าสั่งให้วางอาวุธนะครับผม เปิดไฟครับ อันนี้ suspect นะฮะ
Suspect is down but breathing. He's stable
มาครับผม แหมใส่เสื้อเกราะด้วยนะฮะ
and he's ready for evac.
TOC reporting.
นี่ครับผมหลักฐานนะเก็บให้หมดครับ
Copy. DMGs and trailers are standing.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงเจ็บ ตายยังล่วงยัง ล่วงฮะล่วง
Move to my front.
สั่งลูกน้องไปดูครับผม โอ้โหโดนยิงมาเจ็บ เช็คกระสุนนะโอ้ใช้ไปเยอะเหมือนกันฮะ มีไหม ไม่เห็นนะฮะ โอเคน่าจะไม่มีนะฮะเดี๋ยวค่อยเช็คที่หลังครับผม ปิดไปก่อนฮะปิดไปก่อน เอ้ยข้างในมีคนนะ
Cover this area.
มีคนนะข้างใน โอเค
We've got a dead suspect here.
TOC reporting.
อันนี้โดนเรายิงตายนะ
Roger that. Continue with your mission.
เก็บหลักฐานครับ ข้างในมีคนนะฮะเพราะว่าผมเห็นแสงไฟอยู่เราย่องนิดนึงนะฮะแล้วก็เอา อันนี้ผม สองครับผมข้างในมีครับผม สั่งให้ บิชประตูแล้วก็ใช้ flashbang เคลียร์แล้ว
Shotgun back and clear.
Yeah, copy that.
มาเอาเลย ระวังฮะระวังระวัง
Drop the weapon.
ปา flashbang ไปฮะ เคลียร์เคลียร์ ร่วงครับผม
Light stick away.
นี่ฮะตัว
Suspect is down but breathing.
ร่วงครับผม
He's stable
มัดไว้ฮะ
and he's ready for evac.
This is TOC.
แล้วก็เก็บหลักฐานผมเก็บปืนนะฮะโอ้
Copy.
โห AK ด้วย
EMTs and trailers are standing by.
เช็คกระสุนครับ เหลือเยอะอยู่นะฮะ สองกล้องครับ โอ้ทางยาวแล้วผม แบบนี้อันตรายอยู่นะฮะ มาเรานำทีมแล้ว เอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
Move and clear.
สั่ง AI เคลียร์ครับเคลียร์พื้นที่เช็คกระสุนฮะ
Roger that.
เคยังพอเหลืออยู่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ฮะ
On the move.
ไปเลยไปเลยนำฮะนำ โอ้ยซอกซอยมันเยอะต้องระวังนะฮะ
Suspect is breathing but unconscious.
รายงานครับผม แล้วก็มาไว้ฮะเพราะ ว่า
TOC to high ground.
มันแค่สลบนะฮะมันไม่ตาย
Copy. EMTs and trailers are standing by.
เช็คกระสุนโอเคน่าจะพอมีอยู่ครับ เสียงเท้า เนี่ยมีไฟฉายอยู่ ร่วงครับ สั่ง AI เคลียร์พื้นที่ครับ เอาละฮะระวังด้วยนะครับ ซอกซอยมันเยอะ
We've got a dead suspect here.
อันนี้ตายนะครับผมเก็บหลักฐานฮะ
TOC to element. Roger that. Continue with your mission.
อันนี้เป็นประตูนะครับผม เช็คก่อนไหม ขอกล้องส่องก่อนแล้วกันฮะ อันนี้เหมือนจะโล่งจะเปิดไฟพร่ำเพรื่อนะฮะ เดี๋ยวเขารู้ตัว โอเคสั่งลูกน้องไปก่อนนะผม <laughs> แล้วหัวหน้าค่อยตามนะ โอเคทางนี้เป็นทางเชื่อมออกมาข้างนอกนะฮะโอเค งั้นก็ ไม่เป็นไรฮะเรา สั่งบอทตามเรามา
Stay on me.
เราเดินนำเองครับ โอเคฮะย่องย่องแป๊บนึงนะฮะ เราก็ ส่องใต้ประตูครับผม ส่องฮะ ดูซิว่ามีไหมเอ่ย ไม่ผมได้ยินเสียง เนี่ย มีครับผมมีคนนะฮะให้เปิดแล้ว ก็เคลียร์
Open the door. Clear it.
Copy that.
ข้างในมีคนครับมีประตูด้วย shotgun ฮะแล้วเคลียร์เลยครับ
Deploy shotgun and clear.
All right, copy that.
เช็คกระสุนฮะเคลียร์ไม่พร้อมนะฮะ ไปเลยไปเลย ไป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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์พื้นที่ ข้างซ้าย ข้างซ้ายมีคนนะฮะ ร่วงไหม โอ้ย
This is not a run and gun operation. Be careful.
ตกใจ
Suspect is breathing, but unconscious.
นี่ฮะ เฮ้ย
TOC to high ground. Roger that. Medical assistance is standing by.
โอ้โหแหมยิงกันตุ้มตามเก็บหลักฐานครับ
Wounded civilian stable and prepped for evac.
เอา ตัวประกันสลบไม่เป็นไร ฮะ
TOC to entry team.
เอ้ยเจ็บนิดหน่อยเลยเพื่อนโทษทีอ่ะเอง
Copy. Clean house and we'll take them out.
ทำให้ฉันตกใจ <laughs> มีคนยิงอยู่นะ สั่งให้ AI ไปเคลียร์พื้นที่ครับผม เนี่ยมันยิงอะไรอยู่อ่ะปังปังปังเนี่ย เอาละเหมือนว่า บอทไปยิงใครอ่ะ เนี่ยยังยิงอยู่เลยเนี่ย ร่วงไหม ไม่ร่วงครับ อุ้ย อุ๊อุ๊เจ็บ เสียงเงียบไปแล้วนะ สั่งให้ไอเคลียร์ผม
Take it clear.
เราเช็คประตูนี้ก่อนครับ เหมือนจะไม่มีนะโอเคงั้นเราก็เข้าไปดูครับผมเผื่อมีหลักฐานนะ
Moving up.
เอาละนั่นไง AI เจอแล้ว รายงานครับ ผม
Suspect killed.
TOC to entry team. Affirmative, entry team.
เก็บหลักฐานนะ ยังนะยังมีอยู่นะฮะ
I want to see that gun.
เฮ้ย ขวา เกล่วงฮะ หัวทางยาวผม สั่งให้ AI cover ตรงนี้ฮะ
Copy. We're moving out now.
ราย
Suspect is bleeding out.
งานครับ โอ้ห้องมีเยอะ มองหาดูว่าเผื่อมีหลักฐานนะฮะเก็บหลักฐานฮะ อันนี้ตายนะครับผม
Suspect killed.
รายงานครับ
TOC to entry team.
อันนี้แค่ สลบนะฮะ
Suspect is down but breathing.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
He's stable.
มาครับอันนี้ล่ะเช็คครับเฮ้ย
Drop it.
ยิงกันไหนอะ สั่งให้แอร์ไปดู ครับ
Provide cover.
Copy. We're moving out now.
ข้างบนเหรอ เช็คครับ เคลียร์ไหม เคลียร์นะฮะเช็คกระสุน เนี่ยล่วงไปแล้ว
Suspect is breathing but unconscious.
Report ครับแล้วก็จับมัด
TOC reporting. Copy. Clean house and we'll take them out.
เก็บหลักฐานครับ อันนี้ มีไหม เช็คครับ อันนี้โอเคไม่มีนะครับผมเปิดได้นะฮะ ทางขวามีเหมือนจะมีห้องทางซ้ายโอเคทางซ้ายตันนะฮะ ประตูล็อก เราสามารถ ให้แบ่งทีมได้นะผมว่าให้ทีมไหนมันเข้าไปทางไหนนะฮะ ให้ทีมนู้นเปิดไอ้นี่ฮะ เปิดฝั่งนู้นครับผม
Move in and clear it.
Roger that.
เช็คฮะกระสุนจะพอยิงไหมเนี่ยเปลี่ยนแม็กเลยกันนะ
Roger. It's open.
เราถีบครับ
Police, hands up!
เฮ้ย
Stay on me. Move over there.
Copy. Coming to you.
Roger, on the move, sir.
อันนู้น มีคนวิ่งฮะ ไม่ผมเมื่อกี้ผมเห็นคนวิ่งมาทางนี้นี่หว่า ดูครับว่ามีหลักฐานไหม
Move in and clear.
ให้ AI ไปเคลียร์ให้ก่อนครับ
Roger that, sir.
เราโดนยิงไปหลายนัดเราก็เจ็บอยู่นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เจ็บนะฮะเจ็บอยู่
Please, over here, we need help.
Drop your weapon!
I'm complying.
Drop your weapon! Police, hands up!
เฮ้ย ล่วงครับอุ้ยดีอะโดนเสื้อเกราะ
Hands up above your head!
We're moving out now.
อันนี้โดนจับอันนี้ฮะตัวประกันโดนจับมัดไอ้เหรอ
Hey, asshole, not me.
จับใส่เกราะเห รอ
Civilian good to go for evac.
TOC reporting. Copy entry team.
อ่ะ
Notifying trailers.
เช็คกระสุนครับ กระสุนมีเยอะอยู่นะฮะ
Put your
Down on the ground.
down now!
เอาละมีการปะทะนะฮะ
Drop it. Drop it.
Hands up! Hands up, do it now! Make 'em secure. Moving and clear.
This is TOC. Copy entry team. Notifying trailers.
ตอนนี้เหมือนจะเคลียร์นะฮะ
Suspect is breathing.
เฮ้ย
Hands up!
Please, over here, we need help.
Hands up! Down on your knees!
หมอบหมอบ
Move in and clear it.
All right.
มันไม่ หมอบเว้ย
TOC to high ground. Copy. Clean house, and we'll take them out.
เคลียร์ เก็บหลักฐานก่อนแล้วกันฮะ
On the move.
มาครับ
Get down now.
I'm complying, sir.
Get down now.
All right, light stick away.
Make 'em secure.
ให้ AI มาครับ
Contact in custody.
อันนี้ทางไปไหน
Hey, asshole, not me.
อ๋ออันนี้ไป ทางไปอีกลงรถครับผม
TOC to element. Copy that. Trailers incoming.
นี่เหมือนเป็นทางเชื่อมกันนะฮะ ประตูครับเช็คก่อน มีไหมเอ่ย มีไม่รู้ว่ามีปืนหรือเปล่านะฮะ ก็ถีบเลยครับนี่ไง
We need help!
Get down! I want to see get on the
Don't hurt me, please.
บ๊อบ
ground now!
บ๊อบ
We've got this under control.
จับครับผมมัดนะ
Why are you arresting me?
โอเค
Civilian good to go for evac.
เรียบร้อยครับ ผม
TOC to high ground. Roger. Trailers inbound.
Chem light out.
วางคิมอะไรฮะข้างบนเหมือนจะเคลียร์แล้วนะฮะ ทีนี้หาหลักฐานนะครับผมดูว่ามีหลักฐานไหมนะฮะอันนี้เหมือนหาคอนแทคอะไรสักอย่างหนึ่งอะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวเราค่อยดูไปเรื่อยๆนะฮะ
Move and clear.
Yeah, copy that.
สั่งให้ไอลงไปเคลียร์นะฮะ มาแค่นี้นะโอ้โหอย่ามาเลย <laughs> สั่งให้ไปนู่นเลยครับ
All right, light stick away.
Move to my front.
แล้วก็เดินตามครับผม โอ้ย กว้างซะด้วย เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนั้นคนอ้อกีตาร์
Provide cover.
ใส่อีก หน่วยหนึ่งมาครับ
Getting in there now, sir.
Hands up, do it now!
มีเสียงคน นะ
Fall in.
Copy. Coming to you.
Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
เอ้า
Down on your knees. Put your hands up. Get on the ground now.
ม็อบ ม็อบ
Restrain targets.
เราเช็คห้องนี้กันฮะ เหมือนจะไม่มี นะ
Okay, all done. Zipped up and ready.
ห้องนี้ไม่มีนะฮะ โอเค เหมือนจะเคลียร์นะฮะ
Chem light out.
อ่ะวาง chem light ไว้ครับ เช็คข้างบนครับ ข้างบนไม่มีอะไร เคลียร์ ส่องดูครับ มีไหม ไม่เห็นนะฮะ
Open and clear.
Roger that.
เช็คก่อนฮะ ตัวนี้อ่ะ สองครับ
Roger. We'll take care of it.
เคลียร์เปิดเข้าไปเลยครับ มีไหมเอ่ย หลักฐาน ห้องเอกสารนะฮะ อ่ะ ส่องดูครับ มีไหมเอ่ย คน มุมอับนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ อ่ะ เคลียร์ก่อนครับ มีเสียง ทางขวา ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ โอเค อันนี้ทางไปลงรถนะครับผม อ่ะ เปิดไว้เลยครับ
Chem light out.
เพราะว่าชำไรละ ในนี้มีคนนะฮะ นี่อ่ะ โอ้โห อ่ะ สั่งหน่วยที่มากับเราฮะ ทำการ breaching ด้วย C2 แล้วกันครับ เอาแบบให้เบิ่มๆเลย
Deploy C2, then flashbangs. Clear the room.
มา ตอนนี้เราขอเบิ่มๆนะฮะ เอาเลยเพื่อน รอ
C2 up front.
มา เอ็งโดนแน่พ่อหนุ่ม บึ้ม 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 โยนไปแล้วฮะ เคลียร์พื้นที่ครับ แหม ยืนถือ ปืน
Make them secure.
Light stick away.
มาครับ
Got him.
เก็บหลักฐานครับ โอเค เรียบร้อยผม
Suspect in custody. Ready for transport.
เรา
TOC to entry team.
เคลียร์คนหมดแล้วนะฮะ
Roger, entry team. Great work.
หาเอกสารครับ
Keep going.
เอ้ย ใครไปล็อกเหรอ
Hands up.
ล็อกทำไม อย่าล็อก อย่าล็อก นี่อะไรเอ่ยหลักฐานครับ เก็บแล้ว
Collecting evidence.
ครบหมดแล้วนะครับผม อะไรอ่ะ ให้ทำอะไรต่อกด page up
This is TOC.
วางบวช yes
Copy that. Put him on safe and let him hang. Great job.
จบแล้วนะครับผม ดูซิว่าคะแนนเราได้เท่าไหร่นะฮะ <laughs> จบหลักสูตรโดยสวัสดิ์มา <laughs> โอ้คะแนนได้เยอะอยู่ ติดลบเลยบ้าง ทำให้ตัวประกันบาดเจ็บร้ายแรงนิดนึง ไปได้ A ก็โอเคนะครับผม ไม่แย่นะฮะ เอาละครับผมเป็นไงบ้างสนุกหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ส่วนใครที่อยากจะให้มีคอนเทนต์สนุกๆเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับผม ผมก็จะได้ไปเรียกหน่วย SWAT จากเราส่วนกลางเนี่ยมาช่วยในการทำภารกิจนะครับผม ช่วงนั้นเลยฮะความฮาจะมาเกิดนะครับผม <laughs> ก็กดติดตามกันเยอะๆนะฮะ ส่วนท่านใดที่อยากจะช่วยเรื่องของการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ก็อย่าลืมดูได้ที่ใต้ลิงก์ description นะครับผม ผมก็จะแปะลิงก์รายละเอียดการบริจาคไว้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ไว้เท่านี้กันฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมHighQuiet ขอไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันคลิปหน้านะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ